เดือดร้อนมีไปทุกหย่อมย่าจริงๆนะคะโดยเฉพาะกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่ต้องอาศัยทางการเคหะแห่งชาตินะคะได้ที่อยู่ราคาถูกก็จริงแต่ว่าถ้าไม่มีรายรับ รายจ่ายไม่ว่าจะถูกหรือแพงมันก็ไม่มีค่ะ
อืม
ทางการเคหะแห่งชาติก็เลยออกมาตรการช่วยเหลือเลยนะคะภายใต้การนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและก็คุณจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ห่วงใยประชาชนก็เลยมอบหมายให้การเคหะแห่งชาติหาแนวทางค่ะเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายด้านที่อยู่อาศัยให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ที่การเคหะแห่งชาติทั่วประเทศเลยนะคะได้ออกมาสามมาตรการนะคะระยะเวลาเนี่ยตั้งแต่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาแล้วค่ะจนถึงสามสิบมิถุนายนนี้ มาตรการแรกก็คือดอกเบี้ยเช่าซื้อ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปีที่หนึ่งสำหรับลูกค้าที่ธนาคารปฏิเสธสินเชื่อวางเงินจองเริ่มต้นเก้าสิบเก้าบาทโดยเฉพาะโครงการที่ก่อสร้างแล้วเสร็จหรือว่าใกล้แล้วเสร็จพร้อมส่งมอบภายในวันที่สามสิบมิถุนายนนี้
อืม
มาตรการที่สองก็คือลดราคาแบบ Shock Price เลยนะคะเฉพาะโครงการบ้านเอื้ออาทรห้าสิบหกโครงการให้ส่วนลดพิเศษประมาณร้อยละห้าถึงร้อยละยี่สิบของราคาขายเงินสดเดิมราคาเริ่มต้น สองแสนห้าหมื่น ไปจนถึง ห้าแสนสองหมื่น บาทนะคะจองเพียงเก้าสิบเก้าบาทน่าสนใจนะคะคุณกำภูคะ
อืม
ส่วนมาตรการที่สามอันนี้เป็นเช่าละเปิดให้เช่าบ้านราคาพิเศษนะคะสำหรับโครงการบ้านเอื้ออาทรและเคหะชุมชนมีทั้งหมดเนี่ยแปดสิบสี่โครงการมีอัตราค่าเช่าในปีแรก บ้านพร้อมที่ดินอัตราค่าเช่า หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนนะคะ
อืม
ส่วนห้องชุดขนาด สามสิบถึงสี่สิบ ตารางเมตรถ้าเป็นชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่สองอัตราค่าเช่า หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนส่วนชั้นที่สามถึงชั้นที่ห้าค่าเช่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนและห้องชุดขนาด ยี่สิบสี่ ตารางเมตรค่าเช่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะคะโดยการเคหะแห่งชาติเป็นผู้รับภาระค่าใช้จ่ายในการติดตั้งมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟและก็ค่าส่วนกลางให้ในปีแรกสอบถามรายละเอียดในมาตรการต่างๆนะคะที่ call center หนึ่งหกหนึ่งห้า หรือสำนักงานเคหะนครหลวงหรือสำนักงานเคหะจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศค่ะ
ครับ